สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่รองของรายการศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยอตก3นนทบุรี น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นการชกกันระหว่างนมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์ครับ113 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ห่างหายจากสังเวียนผืนผ้าใบไปนานพอสมควรครับสำหรับมุมแดง ขณะที่คู่ชกของเขาครับเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองหรือว่า เพชรสุพรรณทรงพล KNC ล่าสุดเป็นเพชรสุพรรณปอประจันสี113 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ดีกรีของทั้งคู่นี้ไม่ธรรมดาครับ นมเปรี้ยวเองก็เคยเป็นอดีตแชมป์ของทีมมวยวิกหมอชิดขณะที่ทางด้านเด่นสุพรรณทางด้านเพชรสุพรรณ ก็เคยครองแชมป์ตำแหน่ง ของเวทีมวยราชดำเนิน ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับทางล่างมุมแดง ส่วนน้ำเงินครับแน่นอนครับอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนนะครับ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ห่างหายไปนานพอสมควรอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ฟอร์มหลังของเขามีชนะทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีมวยเจ็ดสี ล่าสุดชนะก้าวประจนลูกบ้านใหญ่เมื่อปี 64 ครับ สภาพร่างกายการเคลื่อนไหวดูเป็นรองน้ำเงินครับขณะที่ เพชรสุพรรณครับ ฟอร์มหลังชนะซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน และมาสะดุดแพ้ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ ความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบ 5-4 บนเวทียกที่ 2 ซ้ายยาวๆกับขวายาวๆของนมเปรี้ยวครับ อาวุธของใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากัน ขยับเปิดเกมเดินเบียดเข้าหาครับทางด้านเด่นเพชรสุพรรณ นี่ครับมีหมัดซ้ายคอยจิ้มนำทางเข้าไปก่อนครับ นมเปรี้ยวเองก็ยังดูใจเย็นครับตั้งรับจับทางดูจังหวะ2ครับ นี่ครับซ้ายมาก็โดนขวาคืนไปทันที ก้าวแทงขวาลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านเพชรสุพรรณ ช่วงปลายยกที่2ขยับ หมดยก2เดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนยกที่3ครับพอจะยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่3-2มาดูครับว่ายกนี้ครับนมเปรี้ยวขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับหยุดไปนานๆสภาพร่างกายจะเป็นผลต่อเกมการชกหรือไม่ครับ ขยับเดินครับเตี้ยสั้นกว่าพอสมควร เพชรสุพรรณจิ้มหมัดซ้ายครับหน้าหงายครับทางด้านนมเปรี้ยว นี่ครับจังหวะตั้งรับฝีมือนี่ทางด้านเพชรสุพรรณดูได้เปรียบพอสมควรครับแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ นมเปรี้ยวก็ดูไม่เป็นรองอาวุธของใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับขยับ แข้งซ้าย เนี่ยโยกไปครับทางด้านนมเปรี้ยวเนี่ย พยายามวางแข้งขวานำทางสากยาวๆเข้านำทางเข้าไปก่อนครับเนี่ยครับขยับ ถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนจังหวะนี้ ยังดูเก่งๆนะครับเนี่ยเกี่ยวได้อุ้ย เกี่ยวได้แล้วฮุกซ้ายครับของนมเปรี้ยว เนียบซ้ายแลกกับขวาคนละที ขยับเดินต่อเนื่องครับทางด้านนมเปรี้ยว เนียบเตะขาล่าง ศอกซ้ายงัดไม่ถึงแข้งซ้ายเติมเข้าไปที เตะขาเจาะยางคืนมาครับ สลับขาเบียดเข้าไป จับในได้เสียบเข่าขวา มาดูวงในของนมเปรี้ยวบ้างครับ นี่ครับเด้งเข่าซ้ายของเพชรสุพรรณยัดเข่าขวาเติมเข้าไปอีกทีครับแล้วก็ ถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับ จังหวะฝีมือวงนอกนี่ดู นมเปรี้ยวช้ากว่าพอสมควรครับแต่ว่าจับในได้ จะตีได้หรือไม่เท่านั้นเองครับพยายามเตียบศอกซ้ายฟันเข้าไปเด้งเข่าซ้ายอีกทีครับโอ้โห โอ้นมเปรี้ยวมีตำหนิแล้วครับ มีแผลแตกออกมาแล้วครับที่บริเวณ หางคิ้วด้านขวาของนมเปรี้ยว เนี่ยวันนี้เด่นไอ้เพชรสุพรรณนี่มาละเอียดเหลือเกินครับ ขณะที่นมเปรี้ยวยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับเก่งพลังกำปั้นขวานั่นแหละครับขอที่เดียวเท่านั้นครับ ขยับไม่ได้จังหวะเบียดเข้าไปเกี่ยวได้ศอกขวาถางปากเข้าไปครับแม่ เนี่ยดักแทงซ้ายจับในเด้งเข่าขวาดูวงในบ้างครับศอกซ้ายเติมเข้าไปอีกที โอ้ เละไปหมดแล้วครับทางด้านนมเปรี้ยว หมดยกที่3แต่พักให้น้ำก่อนครับ นี่ครับหลังจากที่ มีแผลแตกครับสจ.โต้งทีมงานนี่ติวกันหนักขึ้นแล้วครับทางด้านนมเปรี้ยว ดูครับว่าเกมอีก2ยกที่เหลือจะจบแบบไหนครับ ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำมันครับได้เปรียบอยู่10ช่วงตัว นี่ครับยกนี้นี่การบ้านทำให้ทางด้านนมเปรี้ยวต้องเดินเร็วขึ้นแล้วครับ นี่ครับเพชรสุพรรณวางแข้งซ้าย นมเปรี้ยววางแข้งขวาอัดเข้าไปครับขยับ ฮุกซ้ายพยายามจะเสริมหมัดเข้าไปสู้แล้วครับนี่ครับต่อยขวาถากไปครับจับใน ตีได้ไหม ศอกซ้ายพยายามจะฟันครับ นี่ครับฮุกซ้าย ต่อยหมัดขวาครับยังพอมีเวลาให้กับทางด้านนมเปรี้ยวครับต่อยซ้ายต่อยขวาได้ลุ้นแล้วครับอยู่ที่เพชรสุพรรณครับจะคุมเกมคุมสถานการณ์ครบตลอด5ยกหรือไม่ครับเกี่ยวได้แล้วจิ้มขวายิงซ้ายครับนี่ครับ มีซ้ายคืนมาเหมือนกันครับทางด้านเพชรสุพรรณ นี่ศอกซ้ายครับโอ้โห ศอกซ้ายของเพชรสุพรรณนี่ ออกไม่เยอะครับแต่ว่าออกแต่ละทีนี่ได้ผลทั้งนั้นครับแข้งซ้าย ก็อย่าหลุดอย่าหลวมครับเพราะว่านมเปรี้ยวเองก็มีกำปั้นขวาคอยที่จะทุบจะปิดบัญชีได้ตลอดเวลาเหมือนกันครับ นี่ครับ กรรมการทนดูไม่ไหวครับให้หมอเจศักดิ์บุภาชาติครับดูแผลก่อนครับ ได้ไหมได้ครับ ได้ครับไม่มีปัญหาครับ ยังพอได้ลุ้นต่อครับ นี่ครับ จุดเปลี่ยนเกมก็น่าจะอยู่ที่จังหวะแผลแตกครับ นี่ครับแต่ว่าความพยายามยังพอมีครับทางด้านอุ้ยศอกขวาปักเข้าไป แตกเละถีบนับอีก หมดยกที่ 4โอ้โหถีบถึงนับเลยครับจังหวะนี้ ยกที่ 5ยกสุดท้ายครับพอจะยกสุดท้ายความได้เปรียบนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ อยู่ที่น้ำเงินนี่หลายราคาครับแต่ว่าช่วงพักยกครับมีฉีดยามาให้กับทางด้านนมเปรี้ยวครับ1,500,000 บาทครับจากเบสเชียงใหม่ครับ จากเสียเบสเชียงใหม่1,500,000 บาทครับจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับ โดนไป1แผลแล้วก็อีก1นับครับ1,500,000 บาทให้กับนมเปรี้ยวครับถ้าพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ในไฟต์นี้ครับ ครึ่งยกหลังไม่ต้องดูแล้วครับว่านมเปรี้ยวเองก็พยายามจะทำเต็มที่แหละครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการครับ นี่ครับโอ้โหนับถือหัวใจของนมเปรี้ยวครับพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วครับฉีดยา1,500,000 บาทครับ รอ ดูกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ทางด้านเพชรสุพรรณ ป.ประจันสีครับเอาชนะนมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์ไปแบบขาดลอย
ติดตามในวัย30 ปีสำหรับ